มาอยู่กับเกมที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับเกมแนวกาชาคลิปนี้นะครับจะรวบรวมเกมใหม่ที่น่าเล่นมาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับแต่ละเกมก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย Jujutsu Kaisen Phantom Parade นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว turn-based อนิเมะจากทางค่ายมหาเวทผนึกมารเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะอิงเนื้อเรื่องตามอนิเมะเกือบทั้งหมดเลย ตัวเกมก็จะมีการอัปเกรดตัวละครมีการสวมใส่ไอเทมให้แก่ตัวละครเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ตัวละครได้ด้วยมีระบบเปิดกาชาปองเอาตัวละครต่างๆ มาเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ แล้วตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยนะครับเนาะเกมแนว turn-based กันอีกเกมหนึ่งนะครับตัวเกมที่มีชื่อว่า HAZE REVERB นั่นเองนะครับท่านพี่ก็ต้องขออภัยกันในส่วนนี้กันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการเหล่าทหารที่จะต้องสู้กับหุ่นยนต์นะครับซึ่งทหารของเราเนี่ยเต็มไปด้วยสาวๆที่จะต้องต่อสู้กับหุ่นยนต์ที่จะมายึดครองโลกให้ได้เลย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยยังสามารถวางแผนตัวละครต่างๆ ได้มากถึง เก้า คนเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบการเปิดกาชาปองต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถได้รับตัวละครที่แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นได้เหมือนกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่มันจะงานดีมากๆเลย แล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมนี้จะเป็นแนวจิบิจิบิหน่อยๆมีความน่ารักผสมปนเปกันไปด้วยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นั่นเองแล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวสไตล์อนิเมะเลยนั่นเองนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมในเครือของ Blade of God กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Blade of God X นั่นเองนะครับตัวเกมก็เปิดให้บริการกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์ Dark Souls นะครับก็คือเราเนี่ยจะมีหน้าที่ในการต่อสู้กับศัตรูแล้วก็ศัตรูเนี่ยมันจะมีความใหญ่มากมามากๆนะครับเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับตัวของศัตรูให้ได้ในการต่อสู้เนี่ยมันก็มีทั้งการ dash หลบทั้งการ parry ศัตรูรวมไปถึงการฟันจุดอ่อนของศัตรูก็ได้เหมือนกันแล้วก็จะมีเกจพลังงานในการใช้ในการโจมตีในแต่ละครั้งด้วยเหมือนกัน ตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเน้นไปทางการ combo ของการฟัน หรือว่า combo ของการใช้ท่วงท่าต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง skill เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะมากมาย ให้เราได้ไปสวมใส่กันด้วยนะครับตัวเกมบริการทั้ง พี ซี แล้วก็ตัวของมือถือนะครับเล่นได้นะครับแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างสวยงามมากๆเลยมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะ เพราะว่ากราฟิกค่อนข้างจะกินสเปคมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเรานี่ยังสามารถเล่นกับเพื่อนแบบเล่นกับบอทก็ได้นะครับเชิญเพื่อนมา ลง dungeon นะครับหรือว่าจะเป็นการ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นก็ได้เช่นเดียวกัน เกมที่มีชื่อว่า Star Seed นั่นเองนะครับตัวของ Star Seed เนี่ยจะเป็นเกมแนวอนิเมะแนวสไตล์ Turn Based ที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องโลกจากเหล่าหุ่นยนต์ที่จะมายึดครองโลกนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยจะมีเพียงหน้าที่ในการจัดทีมตัวละครนำเหล่าตัวละครมาต่อสู้กันเท่านั้นแล้วก็จะมีการเปิดกาชาปองเพื่อนำเอาเหล่าตัวละครต่อสู้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีการอัปเกรดตัวของตัวละครกราฟิกก็ต้องบอกว่าเป็นกราฟิกที่มันจะมีความสวยงามมากๆมีทั้ง cutscene ตัวละคร cutscene ถ้าไม่ตายด้วยเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามองหาเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนว อาร์ พี จี ที่บทผสมแนว Turn Based อาร์ พี จี แล้วก็เป็นแบบ Open World เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Rememento นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทำออกแบบมาคล้ายๆตัวของเกม Honkai Star Rail เลยนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยจะเล่นด้วยรูปแบบแบบ Open World ที่ผสมกับ Turn Based ก็คือเราเนี่ยสามารถดำเนินตามเนื้อเรื่องวิ่งเล่นได้แบบ Open World เมื่อเราต่อสู้จะเข้าไปสู่โหมด Turn Based อาร์ พี จี ตัวละครภายในตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสไตล์อนิเมะเลยนะมันจะเป็นรูปแบบอนิเมะเกือบทั้งหมดเลยทีเดียวมีการเปิดกาชาปองนำเหล่าตัวละครต่างๆเนี่ยไปสู้กับฝั่งศัตรูได้ด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกก็ถือว่าทำออกมา cutscene ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้ตัวเกมยังสามารถเล่นได้ทั้งตัวของ พี ซี แล้วก็มือถือได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลง store ไทยสามารถไปเล่นใน store ฝั่ง store นอกได้นั่นเองนะฮะก็กลับมาเปิดให้บริการกันอีกครั้งนะครับสำหรับตัวของ Sword Art Online Variant Showdown นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ปิดตัวลงไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เปิดให้บริการกันอีกครั้งนะครับตัวเกมก็ยังเป็นตัวเกมแบบเดิมก็คือเป็นแนว Action อาร์ พี จี ต่อสู้กับปีศาจแล้วก็สลับตัวละครต่อสู้กันได้ ตัวเกมยังสามารถ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาตัวละครใน Anime Sword Art เนี่ยตะลุมบอลกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบกาชาปอง มีระบบการซื้อไอเทมอัปเกรดตัวละคร ระบบการจีบสาว หรือว่าระบบการเปิดกาชาก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นสไตล์เดิมเลย ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เหมือนกันนะครับ ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ลง store กันเรียบร้อยเป็นเกมที่เปิดมานานแล้วแหละนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยยังไม่ลง store เพราะว่าในของเนื้อเรื่องหรือว่าในเรื่องงานภาพมันเป็นเวอร์ชันที่สิบแปดบวกนะครับในเวอร์ชัน store เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่ตัดในส่วนนั้นออกเขาก็เลยลง store ได้นะครับตอนนี้ก็ได้ลง store กันไปเรียบร้อยอย่างตัวของ Rise of Eros นั่นเองนะครับเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่จะมีกราฟิกที่สวยงามมากๆทั้งตัวละครทั้งด้านเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วกินเครื่องมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเกมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับตัวเกมก็เป็น เกมที่เล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตามภารกิจเล่นตามด่านไปเรื่อยๆก็จะมีการเปิดกาชาปองเพื่อนำเหล่าตัวละครสาวๆเนี่ยไปต่อสู้กับ monster ที่มาบุกโลกนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถจัดทีมตัวละครได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีหลากหลายสายให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกจะเป็นแนว สาม ดี สาม มิติเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมต่อมาแล้วก็เป็นเกมแนวโปเกมอนกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่าโปเกมอน ที ซี จี Pocket นั่นเองนะครับหรือว่าเกมการ์ดโปเกมอนนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมการ์ดโปเกมอนที่เราเนี่ยยังสามารถดวลกับผู้เล่นได้ด้วยแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเปิดการ์ดโปเกมอนได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งการ์ดโปเกมอนเนี่ยขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเติมเปิดการ์ดเท่าไหร่นะตัวเกมนี้ค่อนข้างใช้ตังค์พอสมควรนะครับสำหรับใครที่อยากได้การ์ดแบบเทพๆนะครับต้องเติมในการซื้อนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยหลักๆก็คือเกมการ์ดนั่นแหละที่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับผู้เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการ์ดหลากหลายให้เราได้ไปสะสมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวสไตล์อนิเมะกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Lord of Nazari จากอนิเมะเรื่อง Overlord นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจแล้วก็ตัวเกมค่อนข้างทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นรูปแบบเกมแนวสไตล์แนว Turn Based อาร์ พี จี นะครับที่เราเนี่ยจะรวบรวมเหล่าตัวละครในเหล่าอนิเมะ Overlord นะมาต่อสู้กันกับฝั่งศัตรูแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะดำเนินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆมี cutscene ให้เราได้ดูกันด้วยแล้วก็ตัวของ cutscene เนี่ยก็จะมีเสียงพากย์ตามของอนิเมะเกือบทั้งหมดเลยกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับตัวเกมนะครับก็จะเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมยังมีระบบการเปิดกาชาปองเพื่อนำเหล่าตัวละครที่เปิดได้นะครับมาจัดทีมเพื่อวางแผนในการต่อสู้ครั้งต่อไปด้วยแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถวิ่งเล่นใน map ก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็มีความสนุกมากๆ Golden Spatula นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Auto Battle หรือว่า Team Fight Tactical นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะจัดทีมตัวละครเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นหนึ่ง versus หนึ่งนะครับเล่นกับผู้เล่นหรือว่าเราเนี่ยจะเล่นกับบอทก็ได้เช่นเดียวกันตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะนำเหล่าตัวละครในตัวของ League of Legends เนี่ยมาใส่ภายในตัวเกมซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ยังเอา skin ต่างๆหรือว่าตัวละครต่างๆที่อยู่ในซีรีส์ของ Arcane มาใส่ด้วยเช่นเดียวกันตัวเกมจะเล่นเพื่อพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆแล้วตัวเกมเนี่ยจะเล่นเป็น turn ไปนะครับแล้วก็การต่อสู้ภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นการต่อสู้แบบ real time หรือว่าการต่อสู้แบบต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินเล่นคลายเครียดได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Draconia Saga นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่จะมีคลาสตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยอยู่สี่คลาสตัวละครแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมก็จะมีระบบเสียงพากย์ภาษาไทยแล้วก็มีภาษาไทยให้เราได้อ่านกันด้วยมีระบบการเปิดกาชาปอง มีการอัปเกรดเหล่าตัวละครแล้วก็มีการอัปเกรดคู่หูของเราด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถสร้างบ้านได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มีระบบที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เปิดใหม่หลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Crystal of Aslan นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่จะต้องออกสำรวจดินแดนของเวทมนต์แล้วก็รวมไปถึงจักรกลด้วยนะครับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Action อาร์ พี จี ที่ผสม เอ็ม เอ็ม โอ เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นกับเราได้ด้วยหรือว่าจอยตี้เล่นกับเราได้ด้วยนะครับในการลง dungeon ต่างๆ ตัวเกมเนี่ยมีคลาสตัวละครให้เราได้เลือกเล่นเริ่มต้นอยู่สี่คลาสแล้วก็เราเนี่ยสามารถ reclass ได้แปดคลาสตัวละครเลยก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดตัวละครได้ตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการได้เลย ตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นการทำ combo ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีระบบเนื้อเรื่องให้เราได้ไปดูกันด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยให้เราได้อ่านกันด้วยนะครับก็ยังเล่น cross platform กับ พี ซี แล้วก็มือถือได้ด้วยเช่นเดียวกัน กราฟิกไม่ได้พูดถึงค่อนข้างสวยนะครับ กราฟิกเนี่ยมันจะเป็นแนวอนิเมะเลยนะ ก็ใครที่เคยเล่น Genshin Impact กราฟิกจะแนวสไตล์แนวนั้นเลยก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันไลค์ก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม